หนูเอาเกมนี้
ไม่มี อ้า
ยอดสุดยอด
น่ากลัวมากเลย
ขอบคุณค่ะโอ้มือแดงหมดเลย
ค่ะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะแล้วจะกอดพี่ชีพได้ไหมอ่ะหนูปวดมือหมดเลยบ๊ายบายค่ะพี่เขาสวย
ใช้ความสามารถลูก
เย้เขาได้ของขวัญ
ตัวสีเหลืองเหลืองมือกับทุกอันเลย
เย้ตัวใหญ่ก็ได้
เท่าไหร่คะมันมีสีอะไรบ้างคะแล้วมีที่บังคับไหมคะ
เฮ้ย
พอแล้วลูก
อะไรข้างล่างเนี่ย
ดูขามันสีอ้วนอ้วนดีใจอะค่ะ
ดีใจค่ะ
จะได้มีกล้ามเอาไว้ชกมวย
ดูค่ะว่ามันเหมือนมันอะ ไม่ทำแบบนี้
ไดโนเสาร์ลิงกินกล้วยอยู่นี่ตัวนี้มันกินกล้วยกล้วยมันออกมาแล้วหมู
บีบบีบมันดู
โอ๊ย
แบงค์ยี่สิบออกมาอีกใบหนึ่ง
Skippy Land นะคะ ขอแลกเหรียญค่ะ
ขอแลกเหรียญค่ะ
อาบอแล้ว
ขอบคุณค่ะอยากลองเล่นอันนี้ดูแต่ขอเลือกก่อนว่าหนูจะเอาไหน
วิ่งขอขอเอานี้
เฮ้ยเจ๊ก็อยากได้อะแต่ถ้าเจโบหยิบไม่ได้ก็ได้เจนะ
กี่เหรียญสิบบาท
ลงมา
แล้วแล้วแล้วเลย จดจดจดเร็วเร็ว เร็ว
โอ้ยแต่เจ๊บ้าง
สนุกไหม
สนุก
เลื่อนก่อนเลื่อนก่อนหญิงอย่าเพิ่งกดอย่าเพิ่งกด
เย้ โอ้ยเขาจะกดช่วยจะหมี
ไม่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 
หมิงกันเลย โอ้ยหมิงหมิงเร็วเร็ว โอ้
โอ้
ย
ย ไปเล่นอย่างอื่นดีกว่าอันนี้มันยากเสียเหรียญไปตั้งหนึ่งเหรียญไม่ได้อะไรเลยเล่นอะไรดีอะจิโบ
นี่ไง กี่บาทอะ
สิบบาท ไม่โดนเลยอ่ะ
อยู่โดนไปไหนอะนะ
น้องใครจะโดนสีแดงโอ้ยจีโบได้สีแดง
เฮ้ยหนูได้หลายตัวเลย
เฮ้ยของขวัญโอ้ยไม่ได้ของขวัญอีกแล้ว อ้า
เย้ได้ของขวัญ
ของขวัญของขวัญโอ้ย เร็วของขวัญของขวัญของขวัญ
เย้เขาได้ของขวัญ
เจ๊ก็ได้ของขวัญ เย้ เย้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดตั้งเยอะ หนูต้องหยอดเหรียญก่อนยี่สิบบาทค่ะ
หนูก็จะเอาอันนั้น
หยอดตรงนี้เหรอ
โอเคไปเลย
หนูเอาเกมนี้นะ
ไม่มี
เอาแล้วนะ ได้เลย
อ้า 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 ป๊าป๊ามาดูหนู เออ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  น้ำน้ำ
จีโบเล่นอะไรอ่ะ
ตก เออ อืม อืมอ้าอ้าอ้า เย้เย้ เออ เออเออ เออ เออ เออ
กดเลยกดเลยกดเลย
เออ เออ เออ
สุดยอดเลยอ่ะ
ดูดิ ขอนั่งด้วยได้ไหม
สุดยอดสุดยอด
น่ากลัวมากเลย ไม่พอ
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป เอาไปตรงหน้าตรงหน้า
Three, two, one, say cheese.
เย้
ต้องกดสีให้ทันนะ ตัวสีเหลือง เหลือง เหลืองอ้าวไป โมกดทุกอันเลย ป๊าป๊าอีกเหรียญหนึ่งของหนูเอามาเลย เฮ้ยอย่า อาเจโบมานั่งฝั่งนี้ เจต้องนั่งฝั่งนั้นเพราะเจเป็นคนหมุนไง ได้สองตัวแล้วค่ะ เฮ้ย ไม่นะ ไม่ ตัวใหญ่แน่เลย โอ้ไม่ใช่ตัวใหญ่ เฮ้ยยังชั่ว
ปูปู
เร็วๆ เวลาใกล้จะหมดแล้วนะ มิ เอาตัวใหญ่เลย ฮะมันไม่มี ไม่นะ เย้ช่วยกัน ช่วยกัน เอาไม่กิน
โอ้ตัวใหญ่เลย ตัวใหญ่ตัวใหญ่เอาเร็ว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  ตัวใหญ่ ตัวใหญ่เร็ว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  ได้ไหมได้ไหม
ได้ เย้ ตัวใหญ่ก็ได้ จบแล้ว บ๊ายบาย
นะคะ
คุณค่ะ
ค่ะคุณค่ะ โอ้มือแดงหมดเลย
บ๊ายบาย
ขอตัว
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
Skippy Land นะคะ
หนูปวดมือหมดเลย
จะดูอืมพี่เขา
ค่ะว่าไงลูก
สวัสดีค่ะทำไมพี่เขาเอาเข้าได้อะทำไมเราเปิดตู้ไม่ได้
ที่มาเลี้ยงให้มันสวยๆจะได้จับง่ายๆ
พี่คะแล้วทำไมตอนนั้นเรามาทำอันนี้แล้วทำไมมันทำไม่ได้
อ๋อมันเป็นบางแล้วแต่ตัวคีบบางครั้งพี่ก็คีบไม่ได้เหมือนกัน
ยาก
ค่ะ
ต้องใช้ความสามารถลูก
แล้วแต่ก่อนพี่คีบได้ไหมอ่ะ
ใช่ คีบได้อยู่เดี๋ยวนี้ก็เลยไม่ได้คีบแล้ว
สวัสดีค่ะพี่
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
หนูปวดมือหมดเลยกดอันนั้นกดอันนั้นอ่ะ
ได้กี่คะแนน
ตกปลาตกปลา
หนบปลาไม่รู้ได้กี่คะแนนไม่รู้ว่าคะแนนมันอยู่ตรงไหน
คนละร้อยโลหรือเปล่า
ไปไปพี่ไป
ไอ้บอลยังไม่ได้เปิดเลย
บ๊ายบายค่ะ
ไม่เป็นค่ะพี่เขาสวย
ป้าป้าไปดูกันต่อเถอะมันอาจยังกินข้าวไม่เสร็จป้าป้าป้าไปดูต่อ
มันคืออะไรคะ
มันเป็นม้าหมุน
น่าจะมีดนตรีด้วยใช่ไหมครับ
ม้าหมุนรถขายไอติมใช่ค่ะ
โบเอารถไหมอ่ะเรายังไม่เคยมีรถเลยเท่าไหร่คะมันมีสีอะไรบ้างคะมีรถสีอะไรบ้าง
เก้าร้อยเก้าสิบบาท มีสีแดงกับสีเหลือง
เอาสีแดงค่ะเพราะหนูชอบ
หนูก็ขออันเนี้ยหนูก็ขออันเนี้ย
ประมาณนี้พอไหมสี่ร้อยห้าร้อยหกร้อย
แต่มิงนับเงินไม่เป็นอ่ะ
กี่ร้อยอ่ะป๊าป๊าว้าว
โบอยากได้
สามร้อยเก้า สามร้อยเก้าสิบบาท
ใช้ถ่านเหมือนกัน
แล้วมีที่บังคับไหมคะ
มีสองอันไหมคะ
ไม่เป็นไรเล่นด้วยกันก็ได้
กันก็ได้ลูก อ๋ออันนี้อันนี้เลี้ยว ล้อมันจะหักเลี้ยวตรงนี้ เอา
เอาค่ะ
เฮ้ย
พอแล้วลูก ไปอุ้มไป ขอบคุณพี่ด้วย
ขอบคุณค่ะ
ไม่ โอ้คนละด้านสิ
ค่ะ
ไว้ให้ใหม่นะคะ
ค่ะ
ค่ะ จะมียะ ทำคนละด้านสิ
ทำยังไงอ่ะ
ไปเดินไปเดินออกไปก่อน
ก็สิงจับด้านนี้แล้วเขาจับด้านนั้น
หนักไหมโบหนักไหมหมิง ระวังถือดี
อะไรข้างล่างอะ
ดูขามันสิอ้วนอ้วน
ดีใจค่ะดีใจค่ะ
จะได้มีกล้ามเอาไว้ชกมวยเฮ้ย
ไม่อะ